ที่นี่เมืองไทย
ในเดือนเมษายนนี้นะครับสภากาชาดไทยของเราก็จะมีอายุครบ 120 ปีของการก่อตั้งมาแล้วนะครับแต่ว่ากิจกรรมต่างๆนั้นก็จะมีการเฉลิมฉลองและที่สำคัญเลยนะครับก็ยังจะเป็นตัวแทนในการที่จะบอกให้คนไทยพวกเรานะครับรู้จักที่จะแบ่งปันแล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับอย่างเช่นเรื่องของการบริจาคโลหิตเรื่องการบริจาคอวัยวะต่างๆซึ่งก็จะไปช่วยเหลือผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับวันนี้เรามีอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่อยากจะมาประชาสัมพันธ์นะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมแล้วก็รวมทั้งเป็นการที่จะช่วยกันเผยแพร่ข่าวสารของสภากาชาดไทยนะครับเราได้เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักงานยุวกาชาดนะครับท่านผอ.สุนันทาสอนอนุสินนะครับแล้วก็น้องเกษมศรีสมบูรณ์และน้องภัคคินีดวงพัตราครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผอ.
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดี
ค่ะ
ที่น้องผู้ชายและน้องผู้หญิงนั่งอยู่ข้างๆนี้จะมีสายสะพายอยู่นะครับ
ค่ะ
น้องเกษมนี่จะเป็นตำแหน่ง
กุลบุตรกาชาดครับ
กุลบุตรกาชาด
ครับผม
นะครับเมื่อปี 2555 ส่วนน้องภัคคินี
55ครับ
ค่ะเป็นกุลธิดากาชาดค่ะ
จะเป็น กุลธิดากาชาดนั่นเองนะครับ
ค่ะ
นี่แหละที่เราถึงสงสัยและต้องมาพูดคุยกันนะคะว่าเอ๊ะอันนี้ของปี 55 แล้วปีล่าสุดนี้ล่ะจะเปิดรับใหม่หรือเปล่า
อะไรยังไงบ้างครับท่านผอ.
ค่ะ
ครับต้องเรียนถามว่าจริงๆแล้วในวาระครบรอบ 120 ปีของการก่อตั้งเนี่ยเราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ค่ะ กิจกรรมคัดสรรกุลบุตรกุลธิดากาชาดนี้เป็นกิจกรรมหนึ่งในงานกาชาดประจำปีของสภากาชาดไทยนะคะซึ่งในแต่ละปีนั้นสภากาชาดไทยก็จะมีกิจกรรม
ครับ
ที่จะไปออกร้านงานกาชาดที่สวนอัมพร
อืม อื
นะคะค่ะแล้วก็กิจกรรมนั้นมีหลากหลายแต่กิจกรรมคัดสรรกุลบุตรเนี่ยมีมาตั้งแต่ปี
ม
04 แล้ว 2504 ใช่ค่ะ52ปี
ฮะ
นาน
โอ้
มาแล้ว
ถ้าผมเกิดมาตั้งแต่ตอนนั้นผมก็ได้เข้าประกวดแล้วสิ
แต่ก็ไม่ได้จัดทุกปีนะคะมีว่างมีเว้นค่ะ
แหม เออ
อ๋อ
มีมาตลอดค่ะ
หลักการในการที่จะประกวดเพื่อค้นหากุลบุตรกุลธิดาเพื่ออะไรครับ
ค่ะ
ค่ะ เพื่อคัดสรรเยาวชนที่มีคุณสมบัติ สำคัญเลยก็คือต้องมีจิตอาสานะคะมีจิตอาสาช่วยเหลือ
อืม
สังคมบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมนี่คือหลักใหญ่เลยแล้วก็เป็นตัวแทนของสภากาชาดไทยที่จะไปเผยแพร่ภารกิจของสภากาชาดไทยในหมู่เยาวชนและเวลาเด็กเขาคุยกันใช่ไหมคะเด็กกับเด็กคุยกันสื่อสารกันง่ายกว่าผู้ใหญ่
อืม อืมอืม อ๋อจะเข้าใจง่ายกว่า
ค่ะแล้วก็เวลาคัดสรรกุลบุตรกุลธิดาแม้จะได้ตำแหน่งเพียง ตัวกุลบุตรตัวกุลธิดาและรองอีก2คนก็จริงแต่ในค่ายเนี่ยเราคัดไป60คนทุกคนเราเรียกว่าเป็นกุลบุตรกุลธิดาหมดฉะนั้นใน60คนแล้วทบต้นมาครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่12นะคะนั้นน่ะเราได้กุลบุตรกุลธิดาเป็นร้อยแล้วฉะนั้นในพวกนี้เขาเมื่อกระจายกันกลับไปยังสถาบันการศึกษาหรือจังหวัดของเขาเขาก็จะเอาภารกิจของสภากาชาดไทยที่เขาได้รับการเรียนรู้ได้รับการปลูกฝังเนี่ยไปเผยแพร่ต่อไปค่ะ
ครับ อืม อืมฮึ ครับ คือจากทั่วประเทศเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อต้องถามคุณสมบัติละอย่างน้อง น้องเกษม
ครับ
น้องเกษม
ครับ
น้องเกษมทำไมถึงเข้าสมัคร
ทำไมถึงเข้าสมัครนะครับก็คือเพราะผมนะครับต้องการที่จะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับนอกจากเวลาที่เรียนแล้วนะครับก็อยากจะมาพบเจอสังคมดีๆนะครับที่มีเพื่อนดีๆร่วมในอุดมการณ์เดียวกันก็คือช่วยเหลือผู้อื่นโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนนะครับซึ่งโครงการนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ตอบเจตนารมณ์ของผมได้นะครับก็คือการช่วยเหลือผู้อื่นเป็นผู้ให้นะครับโดยไม่หวังผลนะครับ
อืม ทราบมาจากไหนอ่ะ
ทราบจากโครงการประชาสัมพันธ์นะครับในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ครูที่สถาบันนะครับก็แจ้งแล้วก็
อืม
มาสมัครไหมอย่างเงี้ยครับก็คือลองเข้าสมัครโครงการดูครับ
อืมอืม เดี๋ยวน้องเกษมอายุเท่าไหร่ฮะ
20ครับ
20ตอนนั้น20ปัวคิดอะไรได้บ้างไหม
ยังไม่คิดเลยพี่ต้นรู้ต้องเอ็น
20 พี่ยังไม่ได้เรื่องไม่ได้เป็นโลเป็นพายเลยนะเนี่ย
ต้องเอ็นให้ติดอะไรอย่างเงี้ย
เอออุ๊ยนี่แสดงว่าคิด อันนี้ต้องเรียนถามตรงๆนะตอบตรงๆนะว่ามันเป็นธรรมชาติของตัวเราเลยหรือเปล่าหรือว่า
ครับ
อืม
พอได้มาเป็นใส่สายสะพายมีตำแหน่งแล้วถึงพูดเพราะอย่างนี้
อ๋อปกติก็คือจะช่วยเหลืองานต่างๆอยู่แล้วอย่างเช่นตอนน้ำท่วมอย่างเงี้ยครับก็จะไปแสดงเพื่อแบบทำให้
อืม
ผู้ที่ประสบอุทกภัยนะครับรู้สึกดีขึ้นมีกำลังใจมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ
โหนี่หายากมากเลยนะท่านผอ
คืออย่างน้องก็
คือก่อนที่จะเข้าโครงการนี้เขาต้องมีผลงานด้านการบำเพ็ญประโยชน์มา
อ๋อต้องมีผลงาน
ครับ
แล้วค่ะ
ด้วยอ๋อ
คือเขาจะต้องมียังไงมาฮะ
คือก่อนสมัครนะคะต้องมีคุณสมบัติสำคัญเลยคืออายุ
อืม
18-25 ปีแล้วก็จะต้องมีผลงานด้านการบำเพ็ญประโยชน์ต่อสาธารณชน
อืม
มีจำนวนชั่วโมงไหมคะหรือปริมาณเท่าไหร่
ผลงานที่ว่า เออ
ตอนขั้นแรกรอบแรกนี่ยังไม่นับชั่วโมงค่ะเพียงแต่เขาจะต้องเขียนผลงานมาให้เราดูตอนที่เราสัมภาษณ์นะคะต้องเขียนมาหนึ่งหน้ากระดาษ
ค่ะ
A4 ว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มีจิตอาสาด้านไหนทำประโยชน์กับใครเพียงแต่เล่ามาเฉยๆใช่คราวนี้เวลาคนสมัครเนี่ยเป็นร้อยการที่คนเป็นร้อยแต่เราคัดเพียง60คนเราก็จะได้เหมือนกับการคัดกรองคนที่มีคุณสมบัติที่แท้จริง
เล่าเกี่ยวกับตัวเอง อืม อือฮึ
หรือมีจำนวนปริมาณของการบำเพ็ญประโยชน์มากเรามีโอกาสที่จะคัดสรรค่ะ
ต้องมีหลักฐานอะไรไหมครับเช่นใบประกาศ
มีค่ะ
หรือว่าหลักฐานโรงเรียนเขียนคำนิยม
มีค่ะ ใช่ โรงเรียนจะต้องเซ็นรับรองมาค่ะผู้ปกครองมีทั้งผู้ปกครองและก็โรงเรียนมีคนละใบนะคะมีคำรับรอง
อ๋อตัวแทนจากโรงเรียนหรือผู้ปกครอง เหมือนกันไหมคะน้องภัคนี
ค่ะ ที่ทราบข่าวก็คือเราเรียนสถาบันเดียวกันค่ะ
ครับ
ที่ได้
โรงเรียนอะไรคะ
สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ครับ
ค่ะ
พัฒนศิลป์
บัณฑิตพัฒนศิลป์
วิทยาลัยนาฏศิลป์เดิมในช่วงอุดมศึกษาครับ
อ๋อวิทยาลัยนาฏศิลป์เดิม
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือทราบข่าวจากแหล่งเดียวกัน
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมถึงเลือกเข้ามาต้องบอกว่าเป็นการประกวด
คัดสรร
สัน
การ
ค่ะ
สัน
เป็นการคัดสรรไม่ใช่
สรรหา
ค่ะ
การประกวด
ค่ะเราไม่เน้นสวยงามนะคะ
ใช่
เนี่ยสิกำลังจะถามว่าน้อง <laughs> น้องภัคณีเนี่ยหน้าสวยมากทำไมไม่ขึ้นเวทีนางสาวไทยมิสไทยแลนด์เวิลด์อะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงเลือกมาเวทีนี้
นะคะ ค่ะ
ค่ะโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะคะแล้วก็ตัวเองมีจิตอาสาอยู่แล้วปกติแล้วก็ไป ต่างจังหวัดไปช่วยเหลือเด็กไปสอนหนังสือตัวเอง
อืม
โอ้นี่ตรงคุณสมบัตินางงามจริงๆด้วยนะเนี่ย
เรียนในด้าน
เออน่าไปประกวดนางงามนะ
<laughs> ตัวเองเรียนเรื่อง
อะไรทำอะไรต่อนะ
รำไทยอยู่แล้วค่ะก็จะ
ค่ะ
อืม
สอนรำไทยให้เด็กๆอะไรเงี้ยค่ะเพราะเป็นศิลปวัฒนธรรมไทยอะไรเงี้ยค่ะแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็มีไปช่วยบ้านพักคนชราคนพิการค่ะ
คือทำตั้งแต่ก่อนเข้าร่วมโครงการด้วย
ก่อนเข้าร่วมโครงการแล้วค่ะตั้งแต่เด็ก
ไม่ใช่ว่าได้ทราบว่ามีคุณสมบัติอะไรแล้วก็ค่อยไป
ๆอ๋อ
เดินสายอะไรอย่างนี้ไม่ใช่
อย่างนั้นไม่ทันค่ะอย่างนั้น
ไม่ใช่ค่ะไม่ทัน
อ๋อยังไงก็ไม่ทัน
ไม่ทัน
ค่ะใช่
อืม คือเป้าหมายของโครงการต้องการเฟ้นหาตัวแทนเยาวชนเ
ค่ะ
ใช่
พื่อ
ที่มีจิต
ที่มี
จะไปเป็น
อาสา
ใจอาสาจิต
ประชาสัมพันธ์ให้
มีจิตอาสา
อาสา
อ่ะ
สำคัญหมดที่สุด
แล้วเป้าหมายของพวกเราที่เข้าประกวดเพื่ออะไร
ก็เพื่อ ช่วยเหลือสังคมจากหนูช่วยเหลือได้แค่สังคมเล็กๆแต่พอหนูเข้าโครงการนี้หนูสามารถที่จะช่วยเหลือสังคมที่ใหญ่ขึ้นกับสภากาชาดไทยค่ะ
อืม อืมเหมือนกันไหมครับเกษม
คือแบบ
ครับก็เหมือนกันครับก็เหมือนอยู่ในสถาบันแล้วก็รู้จักเพื่อนในกลุ่มหนึ่งนะครับในขณะเดียวกันเหมือนเป็นการขยายโลกทัศน์ให้เรารู้จัก
ครับ
สังคม
connection
สังคมที่กว้างขึ้น
ใช่ครับรู้จักสังคมที่กว้างขึ้นก็คือรู้จักหลายมหาลัยก็คือเหมือนเรามีแขนมีขาเพิ่มมากขึ้นมีพลังเพิ่มมากขึ้นที่จะช่วยเหลือสังคมด้วยกันนะครับ
อืม พูดก็เสียงดังขึ้นด้วยเอออยากให้เยาวชนคิดอย่างนี้กันจังเลยอ่ะ
ครับ
และเวลา ในแต่ละปีเวลาเราจัดนะคะรุ่นพี่เนี่ยก็จะมาพบรุ่นน้อง
ครับ
ฉะนั้นเหมือนกับว่าเด็กดีๆเด็กที่มีจิตอาสาเนี่ยมารวมกัน
อืม
และทำประโยชน์ในนามสภากาชาดไทยต่อสังคมเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่นะคะ
แล้วจัดมาตั้งแต่ปี 2504 แล้วกุลบุตรกุลธิดารุ่นเก่าๆตอนนี้ไปทำอะไรกันบ้างฮะที่ประสบความสำเร็จไปแล้วอะฮะ
แต่ละคนใช่ค่ะเยอะมากเป็นทั้งแอร์โฮสเตสก็มีเป็นผู้ประกาศข่าวทีวีก็มีนะคะ
อืม ครับ
ค่ะแล้วก็เป็นหมอ ไปเป็นทำกระทรวงการต่างประเทศเป็นทูต
อืม
ครับ
นะคะเยอะมากค่ะแต่ละคนประสบผลสำเร็จ
อ๋อ ก็คืออาจจะเอาจากความสำเร็จวันนี้ไปเป็น
ใช่ค่ะใช่ค่ะน้องทุกคนจะบอกอย่างนั้นเป็นส่วนอ้างอิงได้
อ้างอิงได้ อืม
ถ้าอย่างนั้นแปลว่าทางสภากาชาดก็ต้องมีโครงการที่หมายถึงว่าคัดเลือกเสร็จแล้วเนี่ยให้น้องเขาไปสานต่อด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มีอะไรพอจะอธิบายเล่าสักนิดนึงได้ไหมคะโครงการดีๆจากสภากาชาดอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โครงการดีๆจากสภากาชาดนะครับคือเหมือนกับผมนะครับเป็นกุลบุตรกาชาดแล้วนะครับหมวกที่จะต้องสวมอีกใบหนึ่งก็คือการเป็นอาสายุวกาชาดนะครับซึ่ง
เชิญเลยค่ะ
อืม
เป็นโครงการที่ต้องสานต่อก็คือไม่มีวันหมดวาระอย่างเช่นผมนี้จะหมดวาระเมื่อวันที่15มีนานี้แล้วนะครับแต่ว่าการเป็นอาสายุวกาชาดสามารถเป็นได้ตลอดชีวิตนะครับเพราะว่า
ค่ะ
อืม
เหมือนเป็นชมรมที่ช่วยเหลือผู้อื่นโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนนะครับกับสำนักงานยุวกาชาดสภากาชาดไทยครับ
อ
ค่ะในนามขอืงสภากาชาดค่ะ
ม ก็คือมีตำแหน่งยุวกาชาด
ครับ
ค่ะเรียกว่าเป็นอาสายุวกาชาดค่ะซึ่งใครๆก็เป็นได้แต่ว่าเขาก็จะ
นะครับเป็นอีกหนึ่งตำแหน่ง เป็นอาสายุวกาชาด อือฮะ
เขาเรียกว่ามีตำแหน่งของกุลบุตร
ครับ
เป็นพ่วงท้ายหน่อยนึงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม สุดท้ายแล้วครับต้องเรียนท่านผอว่าผู้ที่เข้าประกวดนอกจากจะได้รับตำแหน่งกุลบุตรกุลธิดาซึ่งจะเป็นเกียรติประวัติในชีวิตของแต่ละคนไปแล้วมีเงินรางวัลมีอะไรเป็นผลตอบแทนให้กับน้องๆเขาด้วยไหมครับ
ค่ะ ค่ะ เขาจะได้รับรางวัลที่เป็นเกียรติยศอย่างสูงนะคะคือได้รับโล่ รางวัลจากสมเด็จพระเทพรัตน์
โอ้
ค่ะในวันกาชาดวันแรก คือกาชาดปีนี้มีวันที่ 29 มีนาถึง 6 เมษายนนะคะ
ครับ อือฮึ
29 มีนานั้นสมเด็จพระเทพเสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดค่ะ
ครับ
น้องที่ได้รับรางวัลทั้ง 4 คนก็จะได้รับโล่พระราชทาน
อืม
จากสมเด็จพระเทพ จากนั้นเขาก็จะมีเครื่องแบบ
อือฮึ
สภากาชาดนะคะ ซึ่งปกติ ต้องเป็นเจ้าหน้าที่เท่านั้น แต่เมื่อน้องได้ตำแหน่งก็ได้รับ
สายสะพายนี้ด้วย
แล้วก็สายสะพายค่ะ เข็มเกียรติยศ แล้วก็เงินทุน
อันนี้มอบให้ไปเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เงินทุน10,000 คือเราอาจจะดูว่าเงินทุนน้อย
เออ ครับ
แต่ว่าเด็กเข้ามาเนี่ยเขามาเพื่อทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม
เป็นผลพลอยได้มากกว่านะครับ10,000ก็มากแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
สำหรับทุกวันนี้แต่สิ่งที่มีค่ามากกว่าก็คือการเข้ารับพระราชทานโล่จากสมเด็จพระเทพนะครับที่ทรงพระราชทานให้กับพวกเราและมันเป็นเกียรติประวัติความภาคภูมิใจของครอบครัวด้วยนะฮะต้องบอกว่าคุยกันไปจนตายอ่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะจนลูกบวชก็ยังคุยได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะแม้คนไม่ได้ตำแหน่งเพียงแต่เขาเข้ามาในโครงการนี้เท่านั้นเขาก็คุ้มแล้วค่ะกับการที่ได้
ครับ
มาเป็นส่วนหนึ่งของสภากาชาดเขาคุ้มแล้วค่ะ
เอาอย่างนี้ครับถ้าเกิดสนใจอยากจะสมัครเข้าร่วมโครงการนี้สามารถติดต่อได้ที่ไหนครับท่านผอครับ
ค่ะ ไปที่สำนักงานยุวกาชาดได้นะคะอยู่อาคารเฉลิมบูรณนนท์ที่ถนนอังรีดูนังสภากาชาดไทยค่ะหรือจะเข้าไปที่เว็บไซต์ของสภากาชาดไทยนะคะที่ redcross.or.th ค่ะ หรือจะโทรศัพท์ก็ได้ค่ะ 02-252-5002 ถึง 4 ค่ะ
หมดเขตรับสมัครเมื่อไหร่ครับ
วันที่ 18 กุมภาพันธ์นี้ขณะนี้กำลังรับสมัครค่ะวันแรกคือวันจันทร์ใช่ค่ะ
โอ้ 18นี้แล้วนะครับ เสาร์อาทิตย์นี้
วันอังคารค่ะ
วันอังคาร
วันอังคารหน้า
ใช่ค่ะวันที่ 18
โอ้เพราะฉะนั้นรีบไปเลยใครที่คุณสมบัติ18ถึง25คิดว่าตัวเองเป็นคนดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะครับแล้วก็มีต้องรูปร่างหน้าตาดีด้วยไหมฮะ
ค่ะ ไม่เราไม่เน้นรูปร่างหน้าตาค่ะ
ไม่เน้นเลยแต่ที่ได้มานี้ทั้งหล่อและสวยเลยนะฮะ
ไม่เน้น
จิตใจดีไงข้างนอกก็เลยดีไปด้วย
จิตใจ ค่ะ
ครับ
ผ่องใสนะคะ
โอ้ไม่น่าล่ะพี่ก็อาจจะเป็นคนหน้าตาดีเพราะว่าข้างในดี
นะคะต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ขอบ
ขอบคุณนะ
สวัสดีค่
คุณมากครับ
ครับ
ะ
อ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งในช่วงหน้าจะไปไหนนะเดี๋ยวไปเที่ยวเหรอ
ปากช่องค่ะพี่ต้น
เหรอฮะ
ไปสัมผัสอากาศลมหนาวๆกันแล้วก็มีกิจกรรม
แต่ไม่ได้ไปเองใช่ไหม
ไม่ได้ไปเองแต่ว่า
ไปดู
เห็นน้องๆเขาไปกันแล้ววันนั้นไปปะกันที่นั่นพอดี
อ่ะพักกันสักครู่หนึ่งครับ
ค่ะ
ใจให้เธอจำที่นี่เมืองไทย